งบคนละหนึ่งแบงค์เทาเชียงใหม่หนึ่งคืนสองวันวันนี้เราจะเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ทางผ่านถนนห้างฉัตรลำปางสายเก่านะคะก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งดาบแดงนะคะค่ะที่ตรงไปเชียงใหม่เลยนะคะทางซ้ายมือเลยก่อนขึ้นไปแล้วก็สิ่งที่ไม่คาดใส่ครั้งแรกทริปนะยางรั่วคิดเลยนะคะทุกคนแต่ว่าไปต่อได้ช่างแล้วว่าแบบเอ้ยไปต่อได้
ประสบการณ์ใหม่มากระหว่างทางก็โดนฝน จะเดินทางเข้าที่พักกันเลยนะคะ เข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่กันแล้วทุกคนวันนี้เราเลือกที่พักเป็นชินโฮเทลปุ๊บมองหาที่เช็คอินนะคะเช็คอินของเขาจะเป็น
ที่ แปลงไหนรหัสในไลน์มาให้เราเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะแปดสี่ห้า นี่นะคะเข้าได้แล้วนะคะนี่ก็จะมีแอร์มีทีวีให้มีไดร์เป่าผมนี่จะเป็นห้องน้ำนะคะมีโซนเปียกโซนแห้งแยกให้นะคะที่ชอบมากนะคะ เตียงนอนพื้นนะคะ ราวแขวนหน้าห้องของเรานะคะนี่เจอออกไปก็จะเป็นวิวเลยนะคะห้องของเราดีมากทุกคน บ๊ายบาย
เราเก็บของเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะว้าไปกินข้าวเย็น
ช้างเผือกนะ
ตลาดช้างเผือกอยู่ไม่ไกลกับที่พักของเราเลยเลยอาหารการกินเยอะมาก
สุกี้ช้างเผือก นี่คิวน่าจะเยอะมาก กินไหม คิวน่าจะเยอะมาก ถามก่อนว่าแบบ
ดูคิว เดี๋ยวเข้าไปหา
อ่าตอนนี้คิวถ้านั่งทานมีอีกนานไหมคะ คิวตรงไหนคะ อ่ะของค่ะ
หมายเลข เอ ศูนย์แปดสี่ เอ ศูนย์แปด
อีกยี่สิบเอ็ดคิวนะคะเราไปเดินหาอะไรรองท้องก่อน ผลไม้ปั่นไหม
ระหว่างรอคิวนะคะ เราก็เดินเล่นหาอะไรรองท้องไปก่อน
ปูล้วนสองค่ะ ได้ค่ะ
กะหล่ำพริกขิงไหม ก็ได้นิดนึงแต่กะหล่ำเนาะ
ได้เลย ห้าสิบบาทเหรอเออ โอ้โหก็ไกล
บอกเลยว่าเชียงใหม่ตอนกลางคืนสวยมาก เราอดที่จะเก็บภาพไม่ได้ คือใกล้ถึงคิวเราแล้วนะคะทุกคน
ถึงคิวแล้วแหละนะคะ คิวแล้วนะคะทุกคน นี้ คิวสั่งอาหารก็นะ นี้ครบแล้วนะคะสุกี้ราดข้าว อันนี้สุกี้รวมทะเลดั้งเดิม แล้วก็อันนี้สุกี้น้ำ
แต่นะเอาสมน้ำจิ้มนะ
ไปหลังแจ้งมา
ใบอันนี้ไหมเนี่ย
มันไม่สูงเหรอ
น้ำ
เลยอร่อยมากๆทุกคนผักเขากรอบน้ำจิ้มคือตัวสุดๆโอกาสมาเชียงใหม่เขาจะมีกันอยู่สองสาขานะคะสาขาแรกจะอยู่ในตลาดช้างเผือกนะคะแล้วก็จะมีสาขาที่สองนะคะจะอยู่แถวหลังมชเลยนะคะ
ขอตัวไปทานกันต่อกันเลยนะคะ เลยอร่อยมากทุกคนต้องแวะมาทานให้ได้กันนะถ้ามาเชียง
คนหิวข้าว
ซาลาเปาไว้ทานพรุ่งนี้กัน
ไม่กลับห้องกันนะทุกคนเราไปขี่รถเล่นกัน
ไปขี่มานะคะตอนนี้เราอยู่กันที่เมย่านะคะว่าจะไปเดินเล่น
เขาใกล้ปิดแล้วนะ
กลับที่พักกันเลยนะคะทุกคนสำหรับคืนนี้นะคะที่พักของเราคืออากาศดีมากๆนะคะฝันดีกันทุกคนนะคะ
Morning นะคะทุกคนเช้าแล้วเรารีบอาบน้ำแต่งตัวกันนะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปทานอาหารเช้ากันที่ข้าวซอยลุงประกิตนั่นเองนะคะอยู่ไม่ไกลกับที่พักเลยนี้บอกเลยเป็นทริปกินล่อของกินของเราเดินทางมาสักครู่ก็ถึงแล้วค่ะทุกคนไม่ไกลมากนักนะคะประมาณสองโลเกือบสามโลนะเวลาประมาณสิบโมงค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินนะคะข้าวซอยลุงประกิตกันนะคะตอนนี้เรา
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปข้างในกันนะคะ กันแล้วข้าวซอยลุงประกิตนะคะเราเอากระดาษไปจดออเดอร์กันก่อนนะคะออเดอร์ที่เราสั่งก็คือข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่นั่นเองเองรอไม่นานนะคะมาแล้วทุกคนข้าวซอยเนื้อแล้วก็ข้าวซอยไก่ของเราน่ากินสุดๆไปเลย
น้ำพริกแซ่บแล้วก็หอมมากๆเดี๋ยวเราจะไปกินกันแล้วนะคะ
เผ็ดกับหมูนะ พริกเผ็ดอยู่
ไม่ผิดหวังจริงๆทุกคนมาตามรีวิวมาตามหาของอร่อยดีๆเป็นเป็นแบบนี้นั่นเอง
เหมือนต้องเด่นนะ ทำไมต้องเด่นนะ อร่อยครับอร่อยอร่อยอย่างเดียวอร่อย
ข้าวซอยลุงประกิตยังได้รับรางวัลการันตีอีกมากมายว่าอร่อยสมชื่อจริงๆนะคะใครที่มาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นกรุ๊ปเดินทางมาไกลๆแล้วก็มีเวลาที่จำกัดคือยุ้ยเข้ามาทุกคนยุ้ยเห็นป้ายจองน่าจะสามารถจองได้สอบถามเข้ามาได้นะคะหรือว่าใครที่แบบอุ้ยกลัว walk in เข้ามาแล้วแบบไม่มีที่นั่ง
ก็ลองโทรสอบถามที่ร้านลุงประกิตได้
ค่าเสียหายมื้อนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปเลย
เราเดินทางจากร้านลุงประกิตมาที่ร้าน Single Orange Store The Pair นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับที่พักของเราเลยนะคะ เราแวะมากินกาแฟนะคะ ทุกคนที่ร้านมีทั้งอาหารเครื่องดื่มกาแฟส่วนมากก็ชาวต่างชาตินะ มองไปก็จะเป็นถนนแบบท่าแพเลยนะ กินกาแฟแล้วก็ไอศกรีมแป๊บเดียวนะคะ ทุกคนเราก็ไปถ่ายรูปเล่นได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับที่พักเช็คเอาท์ออกนะคะ ทุกคนแล้วก็เดินทางกลับลำปางกันเลยนะคะ ใครชอบทริปนี้นะคะ กดแชร์กดคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ใครอยากให้ไปที่ไหนกันต่อก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
สำหรับทริปนี้เราไปกันก่อนนะคะ เจอกันทริปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ